สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือหนังสือดีๆที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ ช่วงนี้ใครรู้สึกว่าตัวเองคิดเยอะ คิดมาก วิตกกังวลไปสารพัดเรื่อง จนบางทีก็อยากจะพักสมองบ้างไหมคะ ถ้าคำตอบคือใช่ แอดมินพลอยว่าทุกคนต้องถูกใจหนังสือเล่มนี้แน่นอนค่ะ นั่นก็คือเลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ เขียนโดย Baba Keisuke แปลโดยคุณปุณฑริกา นภธราดลค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคู่มือที่จะช่วยปัดกวาดความคิดที่ยุ่งเหยิงในหัวของเรา ให้กลับมาโฟกัสกับปัจจุบัน และใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้นค่ะ แอดมินพลอยเลือกหนังสือเล่มนี้มาเพราะรู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนคิดเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วพอได้อ่านก็รู้สึกว่า เออ มันมีหลายมุมมองที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ ค่ะ เสียงเพลงบรรเลงเบาๆ คลอ ลองนึกภาพตามแอดมินพลอยนะคะ วันหนึ่งหลังจากทำงานเหนื่อยๆมาทั้งวัน เรากลับมาถึงบ้าน เปิดโซเชียลมีเดียแล้วก็เห็นเพื่อนๆของเราไปเที่ยวทะเล ไปกินอาหารอร่อยอร่อย ถ่ายรูปสวยๆ ชีวิตดูมีความสุขมาก เราก็เริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับเขาเหล่านั้น ทำไมชีวิตเรามันไม่เห็นดีเหมือนคนอื่นเลยนะ ทำไมเราถึงไม่มีความสุขแบบเขาบ้าง ความคิดเหล่านี้มันวนเวียนอยู่ในหัว ทำให้เรารู้สึกหดหู่ ไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรต่อ เสียงเพลงค่อยๆเฟส ละครจบ ปรบมือ สถานการณ์เมื่อกี้เป็นอะไรที่หลายคนน่าจะเคยเจอใช่ไหมคะ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ย เป็นบ่อเกิดของความทุกข์เลยนะคะ ในหนังสือ เลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ เขาบอกว่าจริงๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามความสุขแบบที่คนอื่นบอกหรอกค่ะ ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญคือการค้นหาว่าอะไรคือความสุขของเราจริงๆ แล้วก็โฟกัสกับสิ่งนั้นค่ะ หนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนหลักๆค่ะ คือคิดหาวิธีเป็นตัวของตัวเอง พัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโต ใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย และเผชิญหน้ากับงาน แต่ละส่วนก็จะรวบรวม ห้าสิบ คำแนะนำที่จะช่วยให้เราจัดการกับความคิดที่ฟุ้งซ่านและมองโลกในมุมที่ต่างออกไปค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ในส่วนของคิดหาวิธีเป็นตัวของตัวเอง มีคำแนะนำหนึ่งที่แอดมินพลอยชอบมาก เขาบอกว่าการเติบโตคืออะไรจริงๆ แล้วการเติบโตไม่ได้หมายถึงการประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงหรือมีเงินทองมากมายอย่างเดียวนะคะ การเติบโตอาจหมายถึงการที่เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ยอมรับในข้อดีข้อเสียของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นอย่างมีความสุขต่างหากค่ะ แอดมินพลอยว่ามันจริงมากเลยค่ะ เพราะบางทีเราก็มัวแต่วิ่งตามเป้าหมายที่คนอื่นบอกว่าดี จนลืมไปว่าจริงๆ แล้วเราต้องการอะไรกันแน่ หนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นเพื่อนที่คอยเตือนสติเราค่ะ ว่าชีวิตมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่ปรับมุมมองนิดหน่อย ชีวิตก็เบาสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ สิ่งที่แอดมินพลอยชอบในหนังสือเล่มนี้คือ ภาษาที่เข้าใจง่าย อ่านแล้วรู้สึกเหมือนมีเพื่อนมานั่งคุยให้คำปรึกษา ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอ่านหนังสือ How to ค่ะ แล้วก็มีหลายคำแนะนำที่แอดมินพลอยนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆค่ะ แต่ถ้าให้พูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบ แอดมินพลอยว่าบางคำแนะนำก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ บางทีก็ต้องลองนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ของตัวเองด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร แอดมินพลอยว่าเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่กำลังรู้สึกสับสนกับชีวิต คิดมาก วิตกกังวล หรืออยากจะหาแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นค่ะ ถ้าให้คะแนน แอดมินพลอยให้ สี่จุดห้า เต็ม ห้า เลยค่ะ หักไปนิดหน่อยตรงที่บางคำแนะนำอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนค่ะ สรุปเลยนะคะ เลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ เป็นหนังสือที่อ่านง่าย เข้าใจง่าย และให้ข้อคิดดีๆมากมาย ที่จะช่วยให้เราจัดการกับความคิดที่ยุ่งเหยิง และใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองอ่านดู แอดมินพลอยแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์บอกแอดมินพลอยหน่อยนะคะ ว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้กันหรือยัง หรือมีหนังสือเล่มไหนที่อยากจะแนะนำให้แอดมินพลอยอ่านบ้าง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแอดมินพลอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวหนังสือดีๆแบบนี้อีก บายบายค่ะ